สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนอีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลย เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้มีรถสไตล์ผู้บริหารนะคะหนึ่งรุ่น คันนี้เป็น Toyota Camry สวยมากๆเลยพี่จ๋านะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีใหม่นะ นี่สวยๆเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมด้วยนะคะ หลังคาสลูปมีมาให้เรียบร้อยเลยด้านหน้า นะคะ ไฟหน้าสวยมากๆเลย แล้วก็นี่ โลโก้นะคะไฮบริดนะคะ ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยค่ะพี่ขานะคะ ใครชอบเลขนี้นะมาจัดได้เลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ครบเรียบร้อยเนี่ยทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคะนี่โอ้โหสวยมากๆเลย ล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็ก ขอบ สิบแปด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สวยมากๆ และที่สำคัญยางใหม่มากๆเลยพี่ขานะคะ นี่ได้ยางนี้เลยค่ะ นะคะ อ่ายางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะ ด้านข้างมีโลโก้ไฮบริดด้วยค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็หูกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะ ด้านมือจับเป็นสีโครเมียมนะ กุญแจได้เป็นแบบ smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยนะ คันนี้ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวดู น็อต อ่า ดูโครงสร้างรถก่อนเลย น็อตไม่มีแกะขยับเลยค่ะ คันนี้เพิ่งเข้านะคะ พี่ๆขาเอามาให้ดูแบบเรียวๆเลย และนี่ ambient light มีมาให้เรียบร้อย สวยครบเลยนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ฝั่ง ด้านข้างคนขับนะ เดี๋ยวดูที่เสาบี เสาบีน็อตต่างๆนะคะ นี่ รถจด สองพันยี่สิบสอง นะพี่ขานะใหม่มากๆเลย อาจจะมีคราบสกปรกบ้างนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้านำมาให้ดูแบบเรียวๆเลย น็อตต่างๆ ซีลยางต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตสวยครบเป๊ะทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ สีสวยมากๆเลยพี่ๆนะด้านใน นะคะ เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ แอร์แยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ คันนี้มีหลังคาสลูปมาให้ด้วยนะคะ ม่านนะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบ manual นะ แต่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะจะได้เป็นม่านปรับไฟฟ้า มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าดูน็อตได้เลย อ่าสวย ฝาประตูด้านข้างนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยสำหรับคันนี้ ล็อกเด็กก็มีมาให้ครบเรียบร้อยเลย คันนี้เป็น สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะคะ ท็อปสุดเลยสำหรับคันนี้ ด้านหลัง นี่กล้องมีมาให้ เซ็นเซอร์มีมาครบเลยค่ะ นะคะ คันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวดูด้านใน เดี๋ยวดูด้านในนะคะอ่ะ อันนี้นะแผ่นรองนะคะ ช่างเขาเอาออกไปนิดนึงนะเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้นะซีลทางมะพร้าวพี่ๆได้เห็นชัดเจนเลยอันนี้คือครบนะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะจะได้เป็นแบบปั๊มลมแล้วเรียบร้อยนะคะจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะนี่ด้านท้ายนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆสวยครบทุกจุดเลยแล้วก็มีช่องนะช่องลับด้านหลังให้ด้วยสำหรับคันนี้ อ่าเดี๋ยวพี่ๆดูเลย ใหม่มากๆนะสวยทุกจุดเลยไฟก็เดิมแท้นะคะคันนี้นะไทโคอิโตะ สวยทุกจุดเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นตัวครบรอบหกสิบปีนะคะของ โตโยต้าด้วย โอ้พี่ๆดูได้เลยเหลี่ยมสันคมต่างๆนะคะไม่มีริ้วรอยใดๆเลยสีภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะคะ อ่า นี่ดู ล็อกเด็กเม็ดอาร์ตต่างๆไฟนะคะด้านล่างส่องสว่างมีมาให้ครบ นะ หนานิ่มๆเลย ด้านข้างอันนี้นี่เป็นแบบแมนนวลนะ สวยทุกจุดเลยค่ะ นะคะคันนี้แทบไม่มีที่ติเลยพี่ขาเป็นรถเพิ่งเข้าด้วยนะคะยังไม่ได้เก็บงานใดๆกุญแจ Smart Keyless กุญแจสำรองครบเลยนี่ blind spot ด้านข้างก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านในฝั่งคนขับกัน Memory Seat ให้สองจุดนะคะหูกระจกมองข้างล็อกประตูล็อกกระจกให้เรียบร้อยแล้ว นะคะปุ่ม Engine Start นะคะถังน้ำมันยกมาอยู่ด้านบนนะคะหรือฝาด้านท้ายนะคะกดจากตรงนี้ก็ได้กดจากด้านหลังก็ได้กันลื่นมีมาให้ครบ นะคะเบาะปรับไฟฟ้า นะคะ อ่าด้านข้างสติกเกอร์ต่างๆ นะคะอยู่สวยครบทุกจุดเลย นะคะเบาะตึงเปี้ยเลยสำหรับคันนี้นะคะปีกเบาะปรับได้หมดนะคะโหมดมีให้ได้เลือกนะสำหรับคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วนะคะนี่ เซ็นเซอร์กะระยะ นะคะแล้วก็ โหมดต่างๆนะคะล็อกความเร็วมีมาให้สำหรับคันนี้ Cruise Control ค่ะนะคะรับสายวางสายหน้าจอด้านกลางแบบทัชสกรีนให้ด้วย Air Auto นะคะ Wireless Charger มีมาให้ นะด้านข้างมีวางแก้วให้ Eco Mode Normal Sport นะ อี วี มีมาให้ครบเลยหน้าจอแบบทัชสกรีนด้วยกล้องด้านหน้ากระจกตัดแสงนะคะแล้วก็มีมาครบ มาพร้อมกับนี่หลังคาสรุปสวยครบเลยคันนี้ใครชอบถูกใจนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลยค่ะทุกวันนะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยหรือชอบนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้าแจ้งติดต่อเซลล์แอนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ